นี่ครับน็อต เสาเข็มตัวนี้ นะครับเสาติด เสาตัวนี้มันหลวมนะครับนี่ พอมันหลวมแล้วมันทำให้เข็มตัวนี้ชนกันกับเข็มตัวนี้หักเลยนะครับ คิดว่าตอนแรกคิดว่าจักรไม่เป็นอะไรนะครับ ตอนแรกยังหาสาเหตุไม่เจอตอนนี้เจอแล้วก็ เสียเข็มไปนะครับ ตอนแรกคิดว่าแต่มัน น้ำมันมัน ไม่ฉีดเฉยๆนะครับมันเสียงดัง เพราะว่าเรายังไม่เคยลองเย็บจากตัวนี้ดู วันนี้ต้องดูเข้าไปข้างในนะครับตัวนี้ เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่มันโยกโยกได้นะครับ ตรงนี้ ต้องถอดถาดนะครับอาการนะแบบนี้ต้องถอด ท่านผู้ชมยกจักรขึ้นมานะครับมันจะมียางรองหัวจักรแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้หนึ่ง สองแล้วก็สามสี่นะครับ อย่าให้หายนะครับท่านผู้ชม ถ้าหายมันจะ ฐานนะครับตรงนี้จะเป็นนะครับ รูถ่ายน้ำมันนะครับ ตรง อ่างน้ำมันนะครับ <coughs> ง่ายๆนะครับ ตรงรูถ่ายน้ำมันนี้ออก เราต้องเปิดน้ำมันออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะพุ่งนะครับ เอาขวดน้ำมันมาใส่ นี่นะครับ น้ำมันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ให้มันไหลสักพัก เราก็ไปตะแคงหัวจักรฝั่งนู้นขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ตอนนี้คือยกหัวจักรนอนลงไปแล้วนะครับ เอาท้องหัวจักรขึ้นมาอย่างนี้นะครับ หัวจักรมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ผมก็ยกล้มลงไปแล้วนะครับ เราไม่มีโต๊ะพิเศษนะครับ โต๊ะจักรนี่นะครับ เราก็จะขันน็อตหกเหลี่ยมนี้ออกมานะครับ นี่ สี่ตัวนะครับ นี่ครับ ถอดถาดออกมานะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุด ชุดนี้นะครับ เราจะไล่ดูว่า ตัวนี้มันจะไปต่อกับชุดเข็ม ชุดที่กระตุกได้นะครับ กับเสาเข็มด้วยนะครับ เสาเข็มนะ มันโยกนะครับ ต้องหาวิธีไม่ให้มันโยกนะครับ อันนี้เป็นที่ตาแมวนะครับ ตอนนี้น่าจะ ถ้าน้ำมันเข้าไปอยู่ข้างในตาแมวนี้ได้นะครับ ก็แสดงว่าตาแมวรั่วนะครับ นี่น็อตตัวนี้นะครับ เห็นไหม มันหลวมนะครับ ไม่ใช่มันหลวม มันหักนะครับ ตัวที่อยู่ข้างในนะครับ มันหัก ชุดนี้นะครับ ตัวล็อก นี่นะครับ ตัวนี้มันหักนะครับ แต่มันงานใหญ่ที่เราจะไปถอดข้างในนะครับ ตรงนั้นงานใหญ่เลยครับ เราจะต้องเอาขึ้นไปถอดข้างบนอีกนะครับ นี่ ตัวนี้ เห็นไหม ตัวที่มันหักมันจะเป็นชุดนี้ น่าจะไปซื้อที่ ต.ไพโรจน์นะครับ น่าจะมีนะ เราจะขึ้นมาถอดข้างบนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเอาตรงที่ฉีดน้ำมันออกก่อนนะครับ กว่าจะเอาออกได้นะครับ ผมก็ใช้เหล็กอะไรนะลงไปล็อกมันนะครับ ล็อกบีบให้มันไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็กดแล้วก็ขันนะครับ ขันแล้วก็มา พอมันออกน็อตตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งแล้ว เราก็ใช้คีมนะครับ คีมไปโยกนะครับ หรือ โยก ล็อกตัวล่างไว้แล้วก็ ดันตัวนี้ไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็ดันกลับไปดันกลับมาดันกลับไปดันกลับมาปลายไขควงบิดไป นะครับบิดไปบิดมานะครับ แล้วก็มาขันข้างนี้ได้แล้ว ตัวนี้ก็ขันได้แล้ว มัน แบบว่าสาเหตุนะครับที่ พอน้ำมันจักรมันตัน น้ำมันมันจักรมันตันแล้วมันฉีดมาไม่ได้ มันก็จะมา เหล็กมันก็จะมาความร้อนมันก็จะกินพวกทองเหลืองนะครับ พอมันกินพวกทองเหลืองมัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้ พวกทองเหลืองมันสึกนะครับ เพราะว่าแกนข้างในนี่มันเป็นตัวเหล็กนะครับ ตัวที่เป็น ถอดออกมาได้แล้ว ตัวนี้ ชุดนี้ส่วนมากจะน้ำมันไม่ฉีดนะครับ พอน้ำมันไม่ฉีดแล้วร้อน พอร้อนน้ำมันก็จะหักนะครับ ทองเหลือง ตัวนี้เป็นทองเหลือง โอเคครับ นี่ครับ จากม้าบิน ข้างในเป็นตัวข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวเหวี่ยงมันหักนะครับ ต้องรื้อนะครับวันนี้